สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะพามาดู รายงานนะครับของผลงาน วิจัยและวิชาการนะครับ ซึ่งจะอยู่ในระบบ อาร์ เอ็ม เอส นะครับ ตัวผลงานวิจัยและวิชาการจะมีทั้งหมด เจ็ด รายงานนะครับ รายงานตัวแรกนะครับ จะเป็น รายงานที่ชื่อว่าบทความวิจัยและวิชาการนะครับ ตัวนี้เนี่ยจะมีให้เลือกนะครับ ปีที่เผยแพร่นะครับ เมื่อเลือกเข้ามาแล้วเนี่ยในหน้าของรายงานจะแสดงนะประเภทการนำเสนอนะครับ แล้วก็จะเป็นบทความวิจัย แล้วก็บทความวิชาการนะครับ ตรงนี้เนี่ยภายใต้ของบทความเนี่ยก็จะมีแสดงอยู่ ห้า ปีนะครับ เหมือนกันครับ บทความวิชาการก็จะแสดง ห้า ปี นะครับ นอกจากนั้นแล้วเนี่ย แสดงจำนวนนะครับ ยังแสดงว่าการนำเสนอเนี่ยอยู่ในระดับไหนนะครับ ในแต่ละปี และรวมแล้วเนี่ยเป็นทั้งหมดกี่บทความนะครับ โอเคครับสำหรับการดูรายงานบทความวิจัยและวิชาการนะก็มีเพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับคลิปหน้าสวัสดีครับ